เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกระหว่างสาวไทยเราพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งมันเป็นเกมที่บิ๊กแมตช์มากๆ และก็สุดมันจริงๆครับถึงแม้ว่าเกมนี้สาวไทยเราจะไม่สามารถเอาชนะได้ก็ตาม แต่สามารถชนะใจแฟนทั่วโลกและก็แฟนชาวไทยได้เลยเพราะสู้สุดใจจริงๆ แบบที่ไม่ยอมแพ้จนถึงนาทีสุดท้ายของเกมโดยเฉพาะเซตที่ 3 เราเล่นกันอย่างยอดเยี่ยมมาก โดยรูปเกมการเล่นในเซตแรกของสาวไทยเราครับก็ต้องบอกว่ามาแบบเหลือจะเชื่อมาแบบเกินคาด โดยเฉพาะ 5 แต้มแรกของเกมเนี่ยเรียกว่าโค้ชออสจัดเต็มทุกประตูนะครับโดยเฉพาะการยืนตำแหน่งผมชอบนะเวลาที่เรายืนตำแหน่งแล้วไม่ว่าจะเป็นวาดะไม่ว่าจะเป็นซาโตะตีมาแล้วมันก็สามารถ defense ขึ้นมาได้บวกกับบอลเร็วต่างๆเนี่ยเราสามารถขึ้นบล็อกได้อย่างเต็มเปี่ยมสำหรับ 5 แต้มแรกซึ่งถือว่าเราทำได้ดีนะครับโยชิโนะซาโตะถึงกับเป่าปากแม้แต่โค้ชญี่ปุ่นเนี่ยถึงกับต้องยอมขอเวลานอกตั้งแต่ช่วงต้นเซตต้นเกมเลยซึ่งเรียกว่าจับบล็อกได้ defense บอลได้ถึงขั้นออกนำ6-3 คะแนนแล้วความมั่นใจดันมาเต็มเปี่ยมด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยญี่ปุ่นก็เริ่มมีการแก้เกมขอเวลานอกเพิ่มมากขึ้นจากที่โยชิโนะซาโตะตียังไงก็ติดบล็อกตียังไงก็ออกไปเนี่ยพวกเขาเองก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับมีการสลับตำแหน่งเอาอิชิกาวะเนี่ยมายืนตำแหน่งหัวเสาแทนแล้วก็เอาโยชิโนะซาโตะเนี่ยมารอรับบอลบีหลังซึ่งก็เรียกว่าเป็นการแก้เกมที่เหลือจะเชื่อเหมือนกันนะครับพอแก้เกมมาแล้วรูปเกมแตกต่างไปจากเดิมมากสำหรับญี่ปุ่นนะครับคือแผนการเล่นของเขามันดูดุดันมันดูลงตัวถึงแม้ว่าสาวไทยเราจะยืนตำแหน่งดีก็ตามครับแต่ก็เป็นญี่ปุ่นที่เริ่มทำแต้มไล่มาและตีเสมอเราได้สำเร็จจนถึงขั้นพลิกแซงเราไปเลยโอ้โหมันเป็นรูปเกมที่สุดมันจริงๆต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าญี่ปุ่นมาตรฐานสูงมากนะครับทั้งจังหวะการพุ่งรับบอลจังหวะการ defense เนี่ยมันมีอยู่ช็อตหนึ่งในครึ่งแรกครับที่ยูกิโกะวาดะโดนลูกหยอดของสาวไทยเราไปแต่ว่าเขาพุ่งมารับบอลได้เฉยเลยซึ่งก็ตกใจพอสมควรเลยครับแต่โชคยังดีที่พอเรา challenge แล้วเนี่ยมันเป็นแต้มของสาวไทยเราแล้วหลังจากนั้นรูปเกมเราก็เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นจากที่ญี่ปุ่นนำ 2-3 คะแนนเนี่ยเริ่มไล่มาเป็น 15-16 แล้วสิ่งที่มันแตกต่างในเซตแรกนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะการเสิร์ฟที่ญี่ปุ่นเขามาได้แต้มทิ้งห่างเราในช่วงการเสิร์ฟถึง3คะแนนด้วยกันที่เสิร์ฟ ace ใส่ไทยเราแล้วลูกเสิร์ฟแต่ละคนเนี่ยหนักมากดีกันทุกคนส่วนรูปเกมของสาวไทยเราครับช่วงแรกอาจจะเน้นหัวเสามากหน่อยแต่ว่าพอช่วงกลางเซตถึงท้ายเซตมาเนี่ยเราก็เริ่มเน้นใช้บอลเร็วมากขึ้นนะครับส่งทัดดาวมาทัดดาวเปลี่ยนวิมลรัตน์วิมลรัตน์เปลี่ยนหัตถยาคือมีบอลเร็ว3คนเนี่ยแท็กติกการเล่นถือว่าใช้แตกต่างกันแต่ว่าการตีหัวเสาของเราก็ต้องยอมนะครับพิมพิชยาตีไปช่วงท้ายเนี่ยแทบจะไม่เป็นแต้มเลยเพราะว่าญี่ปุ่น defense เนี่ยเขายืนตำแหน่งเนี่ยเหมือน scout เรามาดีบวกกับสติวพรเนี่ยตีไป 3-4 ครั้งถ้าเกิดเป็นยุโรปถ้าเกิดเป็นทีมอื่นเนี่ยผมว่าน่าจะได้แต้มไปแล้วนะครับแต่เป็นญี่ปุ่นยูอิโกะวาดาเนี่ย defense ขึ้นมาได้ตลอดและยังมีอีกหนึ่งช็อตที่ผมยังทึ่งกับการดึงจังหวะตีของวาดะโดยเฉพาะแต้มที่ 24 ครับเป็นการดึงจังหวะที่ทำให้สาวไทยเราตำแหน่งหลงกันหมดเลยคือเทคนิคดีมากนะครับแล้วก็ sense บอลดีมากบวกกับความฟิตบวกกับเรื่องต่างๆนานาเนี่ยยังเหนือกว่าไทยเราแต่ไม่ใช่ว่าสาวไทยเราไม่ดีนะครับเซตแรกเนี่ยเล่นถือว่าดีเลยเพียงแต่ว่าเรามาพลาดกับจังหวะการรับบอลเสิร์ฟในช่วงที่เป็นโมเมนตัมสำคัญก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยทิ้งห่างและสุดท้ายครับจบเซตแรกก็เป็นญี่ปุ่นที่ชนะเราไป 25 ต่อ 20 คะแนน แล้วสถิติหลังเกมครับปรากฏว่ารูปเกมที่เราเล่นกับญี่ปุ่นเกมนี้มันคล้ายกับที่เราเล่นกับสวีเดนเลยคือเซตแรกเนี่ยเราจะเน้นฝั่งขวาเป็นพิเศษก็คือฝั่งของมีพิชยาส่วนในเซตที่2ครับเซตนี้ผมขอใช้คำว่าแลกแต้มกันอย่างดุเดือดตั้งแต่ช่วงต้นเซตเลยครับเพราะว่าโค้ชเนี่ยมีการเปลี่ยนแทคติกมีการแก้เกมเพิ่มมากขึ้นโดยเน้นยืนตำแหน่งและก็หาจุดที่ defense บอลให้ได้มากที่สุดซึ่งเราก็สามารถทำได้ใจสู้กันสุดๆครับโดยเฉพาะแต้มแรลลี่กันหลายแต้มเลยนะที่เราแรลลี่กับญี่ปุ่นแล้วมันมีไม่บ่อยนะครับทีมที่จะแรลลี่แล้วได้แต้มจากญี่ปุ่นเนี่ยคือมันมีอยู่ช็อตหนึ่งแต้มหนึ่งที่ญี่ปุ่นตีมายังไงก็ติดบล็อกตีมายังไงก็ติดเกม defense สาวเราจนถึงขั้นวาดะเนี่ยตีช็อตนั้นออกไปเรียกว่าเป็นการแลกแต้มตั้งแต่1แต้มแรกนะครับไทยเราได้ญี่ปุ่นได้ไทยเราได้ญี่ปุ่นได้แล้วในช่วงเริ่มต้นเซตที่2ครับญี่ปุ่นก็ตีออกเยอะนะทั้งวาดะทั้งชิมามุระพากันตีออกเป็นว่าเล่นเลยครับหรือแม้แต่โยชิโนะซาโตะที่พอตีไม่ได้เนี่ยโค้ชจับมายืนบีหลังยาวๆเลยอีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมเห็นเลยครับก็คือจังหวะการเล่นบอลเร็วของไทยเรากับจังหวะเสิร์ฟของญี่ปุ่นประมาณว่าญี่ปุ่นเขาเสิร์ฟมาปั๊บเนี่ยเรารับบอลแรกเข้าจุดให้กับพรพันธ์แล้วก็เล่นบอลเร็วส่งคืนตัวเสิร์ฟเลยครับผู้เล่นญี่ปุ่นเองก็มายืนตำแหน่งไม่ทันซึ่งจุดแบบนี้แหละครับที่เราสามารถฉีกแต้มและก็เด็ดขาดมากบวกกับการที่โค้ชนั้นส่งชโจรมายืนตำแหน่งหัวเสาและก็สามารถทำแต้มได้ค่อนข้างเด็ดขาดเหมือนกันที่สำคัญเลยก็คือป่วนเกมรับของญี่ปุ่นได้นะครับตีไปเนี่ยมันต้องมีแหละที่คนที่พุ่งรับบอลหนึ่งคนแล้วทำให้ตำแหน่งของญี่ปุ่นเนี่ยเสียไปด้วยซึ่งเล่นกันไปจนถึงช่วงท้ายเซตครับก็เป็นฟากฝั่งญี่ปุ่นที่ออกนำเรา 23 ต่อ 20 คะแนนโอ้โหตอนนั้นเหมือนจะจบเกมแล้วครับแต่ว่าสิ่งที่น่าชื่นชมเลยก็คือเรายังมีลูกฮึดที่มันเพิ่มเติมมาอยู่ไม่ปล่อยให้จบเกมง่ายๆนะครับก็ส่งอัจฉราพรมาก็เสิร์ฟแล้วหลังจากนั้นญี่ปุ่นก็ตีออกรัวๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นอิชิกาวะไม่ว่าจะเป็นโยชิโนะซาโตะเนี่ยพากันตีออกแบบหลุดเยอะมากแล้วเหมือนมีแรงกดดันแต่ก็น่าเสียดายที่ลูกสุดท้ายเนี่ยเราไปเสิร์ฟออกก่อนไม่งั้นก็น่าจะมีโมเมนตัมที่ดีกว่านี้ซึ่งเราก็แพ้ไป 25-23 คะแนนสำหรับเซตที่2นะครับแนวทางการเล่นของโค้ชดอนและก็สาวเราจะเน้นหัวเสาซ้ายขวานะครับแต่ว่าจะเป็นฝั่งขวาเนี่ย48 ฝั่งซ้ายเนี่ย38 แล้วก็บอลเร็ว3เมตรกลาง 14% เรียกว่ามีความแตกต่างจาก3เกมที่ผ่านมากับรูปเกมการเล่นในเซตนี้ของเราเป็นการ scout มาเป็นอย่างดีนะครับไม่ใช่ว่าเราเล่นไม่ดีนะเราเล่นดีมากแต่ญี่ปุ่นยังดีกว่ากับ2เซตแรกส่วนในเซตที่3ครับเซตนี้ก็ยังเริ่มต้นมาได้ดีเหมือนเดิมเรียกว่าสาวเราไม่ปล่อยให้ญี่ปุ่นเนี่ยฉีกแต้มหนีเลยกับ5แต้มแรกแล้วรูปแบบการเล่นก็คือโค้ชออสจับชโจรมายืนตำแหน่งหัวเสาที่มันชัดเจนเต็มเซตมากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เห็นได้ว่าชโจรไปยืนตำแหน่งบีหลังแทนเพื่อที่จะรอ defense รอรับบอลแล้วก็เป็นการเปลี่ยนส่งเอาอัจฉราพรเนี่ยมาเล่นตำแหน่งนี้แทนแล้วกลายเป็นว่าเซตนี้เราเล่นได้ดีมากถึงแม้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะตอบโต้มาสวนแบบเด็ดขาดก็ตามแต่ว่าเราก็ยังทำแต้มพลิกขึ้นนำ7-5 คะแนนได้สำเร็จโดยญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่แก้เกมนะครับเขาก็ยังมีการส่งยูกิโกะวาดะลงมาเล่นในเซตนี้ด้วยครับหลังจากเซตที่2เนี่ยเหมือนจะพักไปเลยแล้วก็เอากลับมาเล่นในเซตที่3เป็นแทคติกของโค้ชด้วยแหละแต่ว่าเซตนี้เนี่ยความแตกต่างก็คือวาดะมาเจอเผชิญหน้ากับชัชชุอร แบบประจันหน้ากันเลยครับแล้วก็เป็นชัชชุอรโมกศรีทำได้ดีกว่าในช่วง 12 แต้มแรกนะครับไม่ว่าวาดาจะตีมาแบบไหนเนี่ยเจ้าโจรตามจับบล็อกไว้ได้หมดเลยแล้วพอเป็นจังหวะสวนบุ๋มบิ๋มของเราก็ตีแบบไม่บรรยะบรรยังครับเล่นเอาเกมรับของญี่ปุ่นเนี่ยหงายท้องหงายไส้กันไปเลยซึ่งพอชโจรทำแต้มได้ 3-4 แต้มติดต่อกันนะสำหรับเซตนี้เสียงเชียร์ก็ดังกระหึ่มเลยครับบรรยากาศในฮอลล์เนี่ยมันอลังการมากแล้วมันสร้างโมเมนตัมสร้างความฮึกเหิมให้กับสาวเราเป็นอย่างดีบวกกับบอลเร็วของเราเล่นแล้วมันมีช่องว่างมากขึ้นการเปลี่ยนตัวเซตเอาณัฐนิชาลงมาเนี่ยรูปเกมถือว่ารวดเร็วมากยิ่งขึ้นการจ่ายบอลของน้องนุนิกเองก็เข้ามือทัดดาวเป็นอย่างดีเนื่องจากเล่นในกันในลีกด้วยแล้วเกมรับของญี่ปุ่นก็รู้สึกว่าจะไหวตัวไม่ทันแล้วแต่ว่าเกมรุกญี่ปุ่นเนี่ยยังถือว่ามีความเด็ดขาดแต่ว่าส่วนเกมรับเนี่ยเหมือนโค้ชโอ๊ตและก็สาวเราจะเห็นช่องในการโจมตีซึ่งความเขี้ยวของเซตนี้ครับพอทัดดาวลงมาได้ประมาณ 1-2 คะแนนเปลี่ยนเอาวิมลรัตน์ลงมาทันทีครับใช้บอลเร็วโจมตีซึ่งก็ถือว่าคิดถูกด้วยโดยเฉพาะเข้าสู่ช่วง 15 แต้มเนี่ยโค้ชโอ๊ตตั้งใจเลยว่าต้องเปลี่ยนผู้เล่นเอาจุดเด่นของแต่ละคนเนี่ยดึงออกมาให้ได้ทำเอาโซนของญี่ปุ่นเนี่ยแตกหลายโซนอยู่เหมือนกันแล้วมันก็ยังมีอีกหลายต่อหลายช็อตที่สาวเราทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยเฉพาะการบล็อกแล้วก็การ defend บอลรวมไปถึงการโจมตีที่เราสร้างความเด็ดขาดได้มากๆทำให้เราขึ้นนำญี่ปุ่น 20-18 คะแนนคือนำมาตั้งแต่ช่วงต้นเซตเลยครับเป็นเซตเดียวนะหลังจากก่อนหน้านี้2เซตเนี่ยญี่ปุ่นขึ้นนำเรามาโดยตลอดแต่ว่าเซตนี้สาวไทยเราก็มีแรงฮึดมี confidence ที่สุดยอดนะครับฟังจากเสียงเชียร์ของพี่น้องชาวไทยเราทุกคนแล้วเนี่ยกระหึ่มฮอกระหึ่มสนามสนามแตกกันเลยซึ่งมันก็มีอยู่ช็อตหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือการรับบอลนั่นแหละครับจังหวะที่ปิยนุชพุ่งเอามือเนี่ยไป defend บอลขึ้นมาแต่กรรมการบอกว่าช็อตนั้นบอลมันลงพื้นไปก่อนก็เลยให้ไปแต้มของญี่ปุ่นหลังจากนั้นโมเมนตัมเนี่ยถามว่ามันเข้าทางสาวไทยเราไหมมันก็ยังอยู่กับสาวไทยเราแต่ญี่ปุ่นก็เริ่มมีความมั่นใจมาเหมือนกันซึ่งพอรูปเกมเป็นแบบนี้ครับญี่ปุ่นก็เริ่มที่จะ scout เราได้นะครับเริ่มจับทางรูปแบบการเล่นสาวไทยเราแล้ว